สวัสดีครับวันนี้ตามใจหนูพาไปขี่รถเล่นครับน่าจะที่ไหนสักที่หนึ่งครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ นี่เปิดตัวชุดใหม่ด้วยครับ เสื้อใหม่เสื้อใหม่ <laughs> ไปลุย จอดรอครับ
แต่เมื่อกี้เนี่ยไม่ทางตันหรอก
เฮ้ยแต่ว่าทาง ไปออกทางนั้นนะ
นะ
ออกทางฝ่ายน้ำที่เราไปถ่ายรูปกันมา
เมื่อกี้เราเลยเมื่อกี้เราอ้อมหลังฝ่ายมาเนี่ย
เหรอ
อ่า
เอาเดี๋ยวไปขากลับกลับทางฝ่ายดิ
เดี๋ยวครับครับอันนี้นะ เรืออยู่เนี่ย
ไป เราออกมากันครับ โอ้สวยงามครับ ยามเย็น หาบรรยากาศขี่รถหน่อย อืม โอ้โห ข้าว นา มาอีกหนึ่งครั้งครับลองมาเที่ยวดูครับรอบที่สองแล้วครับความหิง นี่ครับเสื้อทีม
ที่มองมันเนี่ยเรื่อยๆ ไม่โค้งไปนะเนี่ยมาล่างไปนะ
สวยงามครับ โอเคเดี๋ยวไปนู่นกันดีกว่า ขึ้นมาบนภูเขาครับ ทางตัน ไม่ตันไม่ตันไม่ตัน ลงนี้ได้ลงนี้ได้ ได้ลงได้ โอ้ยขี่มือเดียวด้วย ไม่ตันไม่ตันทางไปไหน โอ้ย สวยงามครับ สวยงามสวยงาม เออ
เร็ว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 
เร็วเร็วเร็ว
หิวไหม หิวแล้ว ต้องบังเนี่ย เอานมปังไปก่อน
เฮ้ยเหี้ยเหม็นขี้เว้ย <laughs> โอ้สวยงามครับ ลองมาตกปลาดูหน่อย เฮียไอ้แม่งตกปลาตกขี้โกงปลาเงี้ย ตกตกปลาขี้โกง นี่ กูถ่ายคลิปไปเป็นหลักฐานแล้วไอ้ ต่อ เชียเจไปอีกแล้วแม่งขี่เสร็จแม่งไปเลย ไปไหนอะ ข้างข้างบนไปง่ายกว่ามั้งหรือว่าไปทางนี้ นี่ครับเปิดทางใหม่อีกแล้ววันนี้เอาอีกแล้ว โอ้โห
เยอะจะหลงแล้วเนี่ย ทางโคตรเยอะ
ไปลุยกันแล้วเอากูอีกแล้ว ทางง่ายๆมีให้ไป เอาอีกแล้วเสียเจทางตัน เออ
เออทางนี้แหละทางไม้เขาอะ
สวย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 ไปลุย เล่นกูอีกแล้ววันนี้ เอาอีกแล้ว
เนี่ยเขาอยู่หลังเรา
ไอ้นี่ไอ้นี่คือว่าเสียป๋องพาลุยนะ <laughs> ช่างป๋องพาลุย
อันนี้เอาจากกล่องไง
โอ้แต่ว่าเข้ามาในป่านี่คือว่าสวยมากครับ ป่าหลังห้องหิ่งนะครับ ป่าดิบเลยครับ ถนนมันมากครับอยู่เดียวมาแล้ว
ต้องไปทางนี้ไปทางนี้อ้อมเขาแล้วพวกเขาอยู่
ต้อมไปนู่นแล้วครับ
ต้องมันต้องมองไปข้างหลังเพราะว่าเขาอยู่ฝั่งนี้ รับรับรับ
ไปไหนช่าง
เดี๋ยวลองไปอีกเส้นหนึ่งเอ้ยนี่นี่
เป็นนี้ล่ะ ไปดูกันครับว่าจอดจะจอดถ่ายคลิปได้ตรงไหนมั่ง เส้นทางสวยมากครับ ไปดูกันครับ สรุปคือ อ้อมแค่อ่างเก็บน้ำครับโอ้โหเข้าไปแต่ในในป่านั่นคือว่าป่าดิบๆเลยนะครับ ป่าสวยงามครับ อ้อมมาก็พอ ก็คงจะกลับทางเก่าแล้วครับนี่ โอเคครับพอได้มาชื่นชมธรรมชาติในป่านู่นครับ นี่เมื่อกี้เรามุดมาทางนู้นอ้อมไปทางนู้น อ๋อที่จริงมันก็ไม่ไกลนะครับ ไม่ใช่แค่อ้อมมานี้ เดี๋ยวเราจะข้ามเขามันไปไปไม่ได้ เราต้องกลับทางเก่า กลับทางเก่าแล้วเจ๊ กลับทางเก่าแล้ว มันไปไม่ได้หรอก
ก็จะไปอ้อมมันนู้นนะ ไปไปด้วย
ไปได้เหรอ
โอ้เขาตั้งกล้องน้ำน้ำน้ำ
อ่ะลองดูครับ จะอ้อมไปให้ได้
เจ๊น้ำเองจะป้องน้ำอะไรลูก
อ่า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 
เฮ้ยคุณน้ำแล้ว
ไปครับวนกลับไปอีกรอบนึง ไปให้ได้ครับ โอเค โอ้ตอนนี้เป็นเสียเจทางตันนำแล้วครับตอนนี้แต่ต้องมาลุ้นครับว่าจะเจอทางตันเปล่า อ่ะลองดูครับเราจะไปทะลุ อู่ตะเภาก็ได้หรือเปล่า แต่ก็กลับทางเก่า โอเค มันจะออกมาทางไหนไม่รู้ จะข้ามเขาไปได้ เมื่อกี้ออกนี้ป่ะช่าง โอ้ทาง เอากูแล้วไป สมคำล่ำลือครับเสียเจทางตัน เอากูมาเจอทางตันอีกแล้ว <laughs> ดูทางมัน กลับแล้วครับ นี่ครับเสียเจเสียเจทางตัน เออ ขอขอขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ขอขอสัมภาษณ์หน่อยครับว่าคุณรู้สึกยังไงครับว่าฉายาเสียเจทางตัน
โอ้สุดยอดอยู่แล้วฉายาเนี้ย
สุดยอดเลยนะ นี่ครับดูทางมัน <laughs> โอ้ยสุดจริง
ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงนะ
ฉายาอยู่แล้ว
<laughs> ดูเบรกกูดิโอ้ ไปออก ไปครับไปต่อ ท้ายวนออกกลับทางเก่าครับ อ๋อแต่ว่าทางนี้ดูครับมันอยู่เหมือนกันครับ โอ้ย ครับเทิบนี้เป็นไง นี่ โอ้โห โอ้ย โอ้ เป็นหน้าผาเลยนะครับ โอเค นี้ เปิดไม่ได้ เปิดทางใหม่ไม่ได้ครับเพราะว่าเวลามีจำกัด มันมืดแล้วครับ เดี๋ยวค่อยมาแก้ตัววันหลังครับ เออเปิดนี้ พอได้อยู่ครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูตรงนู้นกันแล้วก็ วางไงว่างรามกันครับหาเรื่องแล้ว ลุยต่อ ลองเล่นอีกเนินนะครับนี่เราวิ่ง วิ่งโอ้ยวิ่งทะลุจากไอ้นี่มาแล้วครับเขื่อนน้ำหิงอุดเอ้ยนะน้ำหิงแต่ว่าตันครับ ตันตัน
อ๋อโรงไฟฟ้า
ไปออกโรงไฟฟ้าครับ ไปครับเดี๋ยวไปผ่านโรงไฟฟ้าหรือค่อยว่ากันครับ ไปกัน ไปครับ สุดจัด <laughs> ไปกันครับวันนี้ ทะลุแล้วครับคลิปนี้ ขี่รถเล่น นี่ครับโรงไฟฟ้านะครับ ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์แล้วครับ โอ้กว่าจะหาทางออกได้มาถึงนี้ โอ้โหลุยทั้งแปลง <laughs> โอ้ครับโรงไฟฟ้า เขาเรียกว่าโรงแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ดูครับใหญ่มากครับ โอ้โห ใหญ่จริงครับ พลังงานจาก ไฟฟ้านะครับ ไปเลยนะครับ คลิปนี้ จบครับ bye bye โอ้โรงไฟฟ้าใหญ่จริงครับนี่วิ่งไม่สุดเลยนะครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ตามใจหนูด้วยพามาขี่รถเล่นครับ bye bye